ค่ะวันนี้เรามาดูคอกันนะคะ คอเสื้อแบบที่สามของเรานะคะ รู้สึกว่ามันจะกว้างนิดนึงนะคะเดี๋ยววัดดูก่อนค่ะ ค่ะ โอ้ตอนนี้คอเสื้อแบบที่สามนะคะเรากว้างอยู่ที่สามสิบ สิบห้าคูณสองค่ะสิบห้าครึ่งคูณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเล็กลงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ค่ะเราผูกไหมเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สองสามโซ่สามค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะโซ่สามต่อไปค่ะ แถวที่หนึ่งนี้เราจะโซ่สามตลอดแถวเลยนะคะ สองสาม เราจะใช้โซ่สามเราจะทำโซ่สามอย่างนี้สองแถวค่ะ ค่ะวนไปเลยนะคะ สองแถวค่ะ ค่ะตอนนี้เราทำโซ่สามไปครบสองแถวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะว่าตอนนี้คออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เต็มที่นะคะดึงเต็มที่เลยนะคะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่นิ้วคูณสอง อยู่ที่ ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะลดลงไป ลดลงไป ลดลงไปห้านิ้วแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราต่อเลยนะคะ ค่ะต่อไปเป็นแถวที่สามของคอ คอเสื้อแบบที่สามนะคะ เราจะเป็นแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเราโซ่สามนะคะแถวที่สามเราจะเหลือโซ่สองค่ะหนึ่ง สองค่ะวนรอบคอเลยนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปเรื่อยๆจนรอบคอเลยนะคะ ค่ะหนึ่งแถวค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะแถวที่สองเราก็แถวที่สามนะคะแถวที่สามโซ่สองนะคะหนึ่งแถวเราเสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ สวยแล้วนะคะถ้าใครจะพอก็พอได้นะคะ เรามาเช็คกันดูค่ะว่าคอเราลดไปกี่นิ้วนะคะ ค่ะ นะคะนะคะนะคะ นะคะนะคะนะคะ อื ทั้งหมด สิบสอง นิ้ว รวมคอนะคะ สิบสองคูณสองเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตอนนี้คอเราเหลือ ยี่สิบสี่ นิ้วแล้วนะคะ ถ้าใครพอใจที่ เท่านี้ก็ก็หยุดแค่นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่นะคะ ของคอ แบบที่สามนะคะ คอเสื้อแบบที่สามนะคะ ค่ะ พอหนึ่งคอตรงช่องนี้ค่ะ ช่องถัดไปนะคะ ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่หลักของตัวมันเองนะคะ ค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาค่ะ ที่หลักของมันเองนะคะ ค่ะ สองอะค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ในหลักในช่องเดียวกันค่ะ ค่ะ โซ่สามค่ะ โซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วควักธรรมดาเชื่อมต่อกับ ตรงตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงกลางนะคะ เลยตรงกลางมาค่ะ ค่อมไปหนึ่งหลักเลยค่ะ ค่อมไปหนึ่งช่องเลยค่ะ เราจะปิดไปหนึ่งช่องเลยนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอข้ามช่องนี้ไปนะคะ มาช่องนี้ค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ช่องมันนะคะ ที่หลักของมันเองนะคะ ค่ะ พอหนึ่งคอในหลักเดียวกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันค่ะ ค่ะ สองหลักแล้วนะคะ พอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันค่ะ ค่ะ ได้สามหลักแล้วนะคะ สามหลักในช่องเดียวกันค่ะ มาข้ามมาควักธรรมดาที่ช่องต่อมาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ควักธรรมดาที่ข้ามช่องข้ามไปหนึ่งช่องนะคะ มาช่องนี้ค่ะ ข้ามช่องนี้ค่ะ มาช่องนี้นะคะ ค่ะ ควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาหนึ่งครั้งที่ตัวมันค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สาม สอง สาม ค่ะ เราจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยนะคะ ข้ามช่องนี้นะคะ มาควักธรรมดาที่ตรงกลางระหว่างช่องเนี้ยค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ วนไปเลยจนครบรอบคอนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้แถวที่สี่นะคะ ของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันค่ะ ว่า คอจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววัดเลยนะคะ ค่ะ วัดกันเลยนะคะ สายวัด สายวัด ค่ะ คอนะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ คูณสองค่ะ ก็ได้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ของเราพอแล้วนะคะ เราไม่ลดจากนี้แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะลดกว่านี้ก็เพิ่ม เพิ่มได้อีกนะคะ แต่ถ้า ของเราเราพอแค่นี้แล้วอะค่ะ ยี่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ค่ะ คอก็เสร็จแค่นี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเป็นอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ